จำได้ว่าในงานอุลัมพนะพระตถาคตเคยกล่าวไว้ อันความทุกข์ของสรรพสิ่งล้วนเกิดจากการไม่รักษาศีลลุ่มหลงในกิเลสตัณหา ถ้าให้ข้าพูดเหลวไหลยิ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ความแค้นเคืองย่อมไม่มีวันเสื่อมคลาย ไม่ลักทรัพย์แข็งแกร่งอ่อนแอย่อมไร้ซึ่งความแตกต่าง ไม่ประพฤติผิดในกามย่อมได้แต่รับแต่เวรกรรมทั้งสิ้น ไม่พูดปดย่อมไม่เหลือร่องรอยแห่งการดำรงอยู่ ไอ้ติ่งเนื้อตายได้ก็ดี อ้าวแล้วมาว่าตูทำไมเนี่ย ผู้รับลิขิตสวรรค์อะไรกันก็ใกล้จะสุดขีดแล้วต่างหากล่ะ เจ้าสัตว์เดรัจฉานบังอาจขวางทางข้าต้องหมอบลงไปซะ หมอบอะไรวะเดี๋ยวเจอกู พิชิตชัยหัวหน้าวานรก้นแดง ฆ่าสิ ฆ่าซะ <laughs> ใช่ ต้องทำเช่นนี้ถึงจะสมเป็นเจ้า หลานชายอดทนไว้ มีสติหน่อย <laughs> มา ข้าจะให้เจ้าฆ่าให้หนำใจไปเลย สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง รูปลักษณ์ต่างๆล้วนหลอกลวง จับดาบสังหารมารปีศาจบรรลุพุทธะได้ ตาต่อตาฟันต่อฟัน กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง พุทธะคือการรู้แจ้ง หากเจ้ามีใจได้ตื่นรู้ เจ้าก็สามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้ พระคาถาล้วนไร้ใจเจ้าหาได้ต่างอะไรกับพระองค์ไม่ มักพูดเสมอว่าปล่อยวางปล่อยวางเถิด เจ้าวางดาบในมือลงได้แต่ระวังสิ่งที่ยึดอยู่ในใจได้หรือ เจ้าทำบาปประหารเช่นนี้คงไม่กลัวการลงทัณฑ์ของโลกา ข้าจะช่วยเจ้าบรรลุนิพพานเอง ข้าฟันมาตลอดทางคงอิ่มหน้าดูสินะ อ้าว อ้าว เยี่ยมทองนี่ ชะตาฟ้าลิขิตอะไรกันสุดท้ายก็เช่นฆ่ากันเหมือนเดิมหรือยังไง หลายคนกำลังสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึง กอมาตรงนี้เพราะว่าจริงๆผมตายกับตัวนี้เยอะเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมเลยกอครับ ประมาณนี้นะ โอเคดูกันต่อได้ครับ อรหันต์ร่างทอง พุทธะสถิตอยู่ในใจไม่ต้องออกไปแสวงหาภายนอก สรรพสิ่งทั้งปวงหาใช่ของจริงล้วนเป็นมายา เจ้าตัดสินข้าจากรูปลักษณ์ที่เห็นและเสียงที่ได้ยินเยี่ยมมาก ใครเป็นผู้มอบลิขิตสวรรค์ซุงหงอคงหรือ ข้านี่แหละคือสวรรค์ สวรรค์บ้าเลยตายเลย หากไม่เคารพนอบน้อม เจ้าจะถูกปิดกั้นจากใจอันเป็นสมาธิ ดูมหาวีรวิหารของข้าสิ โออาจสู้เขาเหลินซานนั้นไม่ได้หรอก ตื้อเลยตื้อเลย โอเคครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผม ทำไว้นะครับ แต่ผมเผลอไปเล่นนอกรอบ แล้วก็บอสตัวนี้เนี่ยที่จริงมันไม่ได้ยากครับ ผมแค่ไม่รู้วิธีปราบตอนมันเป็นร่างทอง วิธีปราบง่ายๆเนี่ยก็คือผมจะต้องชาร์จกระบองครับ หรือไม่ก็เก็บ stack กระบองให้เต็มสามหลุดสามหลุดอะไรวะ3ก้อนหรือไม่ก็2-3ก้อนนะครับ ประมาณนั้นนะ ก้อนเดียวยังอยู่เลยเหลือเฟือเลย แต่แค่ว่าผมไม่รู้ไง แล้วถ้าเกิดแบบเราตีไปมันไม่เข้าเว้ยเพราะมันเลี่ยมทองอยู่ ทีนี้วิธีจัดการเนี่ย ผมก็พยายามอยู่ประชิดไว้เพราะผมเก็บ projectile มันนะอย่างน้อยเราหลบตอนมันตีแบบ ใกล้ๆดีกว่า ตอนนี้ผมยังไม่รู้ครับ ผมก็ได้ตีมั่วๆไปเก็บ stack รอมันเป็นร่างธรรมดา แล้วจนถึงผมรู้ว่าผมรู้สึกว่ามันแปลกๆก็เลยลองกดชาร์จตีดู แต่ตอนนี้ยังไม่ชาร์จนะตอนนี้ไม่รู้ตัว ผมอาจจะไม่พากแล้วนะครับ เพราะว่าพากช่วงต้นเกมไปแล้วเนื้อเรื่องก็จะไม่มีอะไรเดี๋ยวค่อยไปพากตอนท้ายเกมนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะว่าเวลาทำคลิปเนี่ยได้พากแบบทุกตัว ละครเลย ปกตินี่ผมจะพากไม่ได้นะตอนไลฟ์ โอเคนี่มันกลับมาเป็นร่าง เดิมแล้ว ผมก็อัญเชิญร่างปาฏิหาริย์ทั้ง4ตัว ออกมา แน่นอนว่าเดี๋ยวมันต้อง เปลี่ยนให้ร่างแยกพวกนี้มาตีผมแน่นอนนะ แต่ตอนนี้มัน จะเป็นเลี่ยมทองอยู่ เรื่องนี้ผมไม่รู้ เดี๋ยวมันก็เรียกมาตีผม บอสตัวนี้มีวิชาแก้ครับ คาถาแก้เราตอนนี้เราก็หนีตัวร่างแยกไปก่อน โอเคคาถาผมไปละเปลืองมากเปลืองมานามากๆเนี่ยผมเพิ่งมารู้ว่าอ๋อใช้กระบองชาร์จตีมันจะกลายเป็นร่างเดิม ซึ่งตรงเนี้ยเราก็เลยสามารถจัดการกับมันได้ มันกลับมาเป็นร่างเดิมซึ่งไม่ใช่ปัญหาครับ พอเรารู้แล้วว่ามันต้องใช้ การชาร์จกระบองเพื่อตีแรงๆเดี๋ยวขอลบ skill นี้ก่อน skill นี้แรงมาก ก็ฟาดเลย แต่เหมือนจะไม่แรงนะแต่ต้องชาร์จแบบสี่ก้อน 3-4 ก้อนครับถึงจะชนะ ถึงจะหยุดชะงักมันได้ ทีนี้เราโดน projectile แล้ว น่ารำคาญแล้วไม่มีอะไร ล็อกให้เราอยู่กับที่แล้วก็ยิงก็ไม่โดนเรา dash ซ้ายขวาแล้วก็หลบได้ละ ตอนนี้ผมยังไม่ชาร์จกระบองอะ กำลังหาเหลี่ยมอยู่ แล้วชาร์จละ โอเคแล้วผมก็ไล่ฟันมันเลยในจังหวะที่มันกำลังปล่อย skill อ๋อไอ้ช็อตนี้หลบได้อะ หลบได้แล้วมันทำไมวะ ผมวิ่ง ไปหามันแล้วก็ฟาดเลยนะเพราะว่ามันยังไม่ทำอะไร นี่ก็เป็นบอสที่ง่ายครับจริงแล้วมันง่ายมาก ขอให้คุณหลบดีๆยังไงก็โหด เหมือนตอนนี้เป็นต้นนะ ตัวทีผมไอหน่อยพอดี ช่วงนี้เสมหะเยอะ แต่ที่ไม่ได้ไลฟ์วันจันทร์อังคารพุธเนี่ยเพราะว่าผมไป ทำงานมหาลัยด้วยแหละ งานเยอะครับที่นี่งานเยอะ ผมแปลเป็นร่างอันนี้ร่างเถาวัลย์ ความวิเศษของถุงอนาคตการนี้ก็คือทำให้คนเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ระหว่างนี้ก็จะง่ายแล้วครับ วิธีต่อสู้ก็ ประมาณนี้ วันนี้มันจะเป็นเฟส3ซึ่งเฟส3ไม่มีอะไร แต่ท่านี้แรงนะท่านี้ผมต้องหลบ ชิดมุมเลย กว้างมาก skill กว้างมาก ล็อกยังไม่ได้เลย วิเลี่ยมทองแล้ว นี่กวาดเร็วกวาดเร็ว อันนี้จะเป็นท่าเฟส3มั้ง ผมไม่เคยเห็นท่านี้แต่ว่า ก็ยอมรับว่าท่านี้เราหลบง่ายแล้ว อันนี้วูคองมัน ไม่ยากเท่า เอลเดนริงอะ <laughs> นี่มันก็โดนยำเละอยู่คนเดียวนะ โดนยำเละอยู่เลยนะไม่สามารถใช้ skill อะไรต่อสู้เราได้ของผมมาโดนอันนี้อันเดียวแหละอันแรก นี่วิชาแข็งตัว วิชาที่สามารถ parry กลับได้ มันก็ไม่ parry หรอกแต่แค่ว่ามัน stun เล็กน้อยอะเวลาโดน ตอนนี้ผมไม่มีน้ำยาฮิวเลือดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะ ต้องระวังหน่อย แต่ถามว่าผมระวังไหมอ่ะผมไม่ระวังอ่ะผมใส่เดี่ยวเดียวเลย ชนะแล้วครับ พิชิตชัยราชาปีศาจพระคิ้วเหลือง ข้าเห็นจุดจบของเจ้าตั้งนานแล้ว โอ้ยคอมอ่อนนะเดี๋ยวโทษทีวะ cutscene ยัง run cutscene run ไม่ลื่นเท่า gameplay เลยวะ ขอแค่ ใช้ของวิเศษจากลิงตัวนั้นอีกครั้ง
还在为他人而战，迟早也会死在他人手上。
ข้าพระคิ้วเหลืองทำเพื่อตัวเองเท่านั้น แล้วก็จมไปเลย เสียงพากย์ของเขายังไม่จบเลยด้วยซ้ำเราพากย์ก่อนแล้ว เฮ้ยตกใจโอ้โห คือเสียงก็ตามไม่ทันไง เสียงเราคงพากย์ไม่ได้หรอกดูทรงละ เนี่ยเราก็ปราบมันได้แล้ว เราแค่ใช้ความวิเศษจากลิงตัวนั้นอะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้อันเก่าเอาแล้วไม่ตกหัวโอ้ ยังอยากรู้อยู่เลยว่าเนี่ยคือก๊วยไก่หรือใครก๊วยไก่ใช่ไหม เห็นว่าตอนนั้น เห็นว่าหลานชายเจ้าควบคุมตัวเองไว้ก่อนน่ะ
嗯，
เพราะว่านี่คือลูกหลานของซุนหงอคง
这孽畜早先拐了我的宝贝下界，又借大圣之力把我的后天戴尔变成了销魂夺魄的邪宝，还化作我模样，假我之名诓来了许多旧仇，一心逞能报复。
ทั้งนั้นเลยลูกหลานพ่อแม่พี่น้องอ่ะ
哎，大肚皮，我早该猜到是你。
เอ
哈哈哈哈！
ปล่อยมันเป็นอย่างนี้กัน
恕罪恕罪。
哼，管你一次我信，管你两次猪都不信。
ไม่ทันอยู่แล้ว
我也不信，谁知这孽畜胆子这么大。
อ่ะตอนจะเริ่มจะ
我本要亲自收他，
จัดการเชื่อมต่อ What the fuck
不料两位施主先到，不能。
ทีนี้เราก็จะได้ของจาก
你自是福大命大，
เณรน้อยนะครับโดยการเรียกปลาทอง
而他年纪轻轻竟如此了得。
นะครับโผล่มา และปลาทองก็จะให้
这回或许
คาถาเราที่เป็นคาถา
没看错人。
passive ติดตัว
莫讲这些不帮衬的话。
เหมือนกับ
你那黄眉小儿失足淹死事小，大师兄的东西若是丢了，再找寻起来就难了。
ทุกๆ chapter ที่ผ่านมา
哈哈哈哈哈！你那九齿钉耙，且借我用用。
เรียบร้อย เพลงยังเล่นอยู่นะ ทั้งที่ ตัดตรงนี้ ศิษย์พี่ลงไปยังโลกมนุษย์ครั้งนี้นับว่านานเชียวนะ
师兄此番下界，倒是去了好。说人话。
พูดภาษาคนสิ ครั้งนี้ข้าก็ชนะอีกแล้วจินฉานจือ
我又赢了，金蝉子。
เฮ้ย หลอกลวงใจคนให้ลุ่มหลงพลิกผลกลับเป็นเหตุเป็นได้
祸乱人心，倒果为因。
ศิษย์พี่หมกมุ่นอยู่กับการแพ้ชนะอย่างนี้
师兄如此执着输赢，
ช่างน่าขัน
甚
น่าสมเพชยิ่งนัก
可悲。
<laughs>
若不能赢，
นะหากชนะไม่ได้แล้วจะพิสูจน์เหตุผล
还长什么
กับใจคนไปเพื่ออะไร
石猴不过自封齐天，那四庆童儿却敢自立宗庙，自封世尊。
โชคดีที่จิตศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าของเจ้ามั่นคงกล้าหาญไม่หวาดหวั่นต่อสิ่งใดถึงต่อต้านก็ไม่
亏得你佛心坚韧，勇猛无惧，竟抵住了他的引诱。那些个星君魔将、高僧大能，
ระคายเคือง เทพดาราแม่ทัพ พระสูงสัตว์ทั้งหลายนั้น
一个个乱了性情，坏了道心，
เป็นคนนิสัยใจคอแปรปรวนสูญเสียจิตใจ
真是因为
เป็นเพราะ
放不下心中的偶像。
ปล่อยวางบุคคลที่ ยึดถืออยู่
你一路迎霜冒雪，
เจ้าฝ่าหิมะน้ำแข็งมาตลอดทางเคยได้กลิ่นอายความลุ่มหลงที่แตกสลายของผู้คนบนโลกบ้างหรือไม่
可曾嗅到世人痴心破灭的味道？
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ chapter 4นะครับ ก็ไม่คิดว่าจะจบด้วย ก็ขอแนะนำให้ทุกคนดู <laughs> เพื่อที่จะได้ปะติดปะต่อเรื่องราวก่อนจะไป episode ที่ 12 นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ รับชมนะครับ ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่นะครับใน live Black Myth Wukong episode ต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย